เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ต้องพบเจอกับประสบการณ์การเสียชีวิตและฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ ความทรงจำบางส่วนได้หายไป ในขณะที่เขาพยายามที่จะจำอดีตที่เขาได้หลงลืม เขากลับถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกร เขาถูกไล่ล่าโดยกลุ่มคนและปีศาจลึกลับในเกม The Drifter เกมแนวผจญภัยแบบ Point and Click กับการสืบหาความจริงของตัวเอกที่เขานั้นจำอะไรไม่ได้ แถมต้องพบกับเหตุการณ์ความวุ่นวายที่ทำให้เขาต้องเสียชีวิตอยู่ซ้ำๆ เรื่องราวมันจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันครับ วิดีโอนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของเกม มิก คาร์เตอร์ ตัวเอกของเรื่องได้ตื่นขึ้นมาบนรถไฟบรรทุกสินค้า มันเป็นเวลานานกว่า ห้า ปีแล้ว ที่เขานั้นพยายามหลบหนีจากอดีต แต่เหตุที่เขาต้องกลับมา มันก็เป็นเพราะงานศพแม่ของเขา จูดิธ คาร์เตอร์ มิกพยายามที่จะหนีจากเมือง ที่เขานั้นเคยอาศัยอยู่ เขาได้ทิ้งครอบครัวไว้ที่นี่ และมันก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ทั้งหมด มิกได้สำรวจไปรอบๆตู้โดยสาร ซึ่งตอนนี้มันไม่ได้มีเพียงเขาตัวคนเดียวเท่านั้น ที่ได้แอบขึ้นรถไฟขบวนนี้มา ยังมีชายไร้บ้านอีกคนที่อยู่ในตู้โดยสารเดียวกับมิก ทันทีที่รถไฟได้จอด มิกได้เปิดประตูออกมา แต่มันกลับมีกลุ่มคนติดอาวุธ ยิงปืนมาทางเขา ส่งผลให้ชายไร้บ้านเสียชีวิต มิกสามารถหนีออกมาได้ โดยที่เขายังไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมคนกลุ่มนั้นถึงพยายามไล่ฆ่าเขา เขาได้โทรหาแอนนี่ น้องสาวของเขา เพื่อถามว่างานศพนั้นจะจัดขึ้นที่ไหนในเมือง ซึ่งแอนนี่ก็บ่นถึงการหายตัวไปของมิก และพูดถึงซาร่าภรรยาของเขา และไม่ทันที่มิกจะได้ถามที่อยู่ โทรศัพท์ของเขาก็แบตหมดไปซะก่อน ทำให้เขาต้องหาทางติดต่อกับน้องสาวของเขา โดยที่ระหว่างทางเขาจะได้เจอกับบิล ชายไร้บ้านที่เขารู้จัก และนักข่าวสาว แองเจล่า สำหรับนักข่าวสาว เธอกำลังสืบเรื่องการหายตัวไปของคนไร้บ้านจำนวนมาก ทำให้มิกนั้นต้องไปคุยกับบิล ชายไร้บ้านที่เป็นเพื่อนเก่าของเขา ทำให้ได้รับรู้เรื่องราวมาสองอย่าง อย่างแรกก็คือ เรื่องของสิ่งมีชีวิตลึกลับ ที่มีดวงตาเรืองแสงในเวลากลางคืน กลุ่มคนไร้บ้านแถวนี้เชื่อว่ามันก็คือปีศาจที่จะมาลักพาตัวคนไร้บ้านไป ส่วนเรื่องที่สองก็คือข่าวของโรงทานที่มีชื่อว่า The Pit ที่ซาร่าภรรยาของมิกเคยดูแลอยู่ มันได้ถูกสั่งปิดตัวลง หลังจากที่เธอนั้นเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล ดูเหมือนว่าหลายอย่างในเมืองนี้ มันได้เปลี่ยนไปตั้งแต่มิกได้จากไป หลังจากนั้นมันก็จะได้มีเหตุการณ์ที่แองเจล่าถูกกลุ่มทหารลึกลับจับตัวไปมิกพยายามจะเข้าไปช่วยแต่เขาก็ถูกโจมตีจากทางด้านหลังมิกรู้สึกตัวอีกทีก็ได้พบว่าเขานั้นถูกจับถ่วงน้ำรอบตัวเต็มไปด้วยศพมากมายข่าวลือการหายตัวไปของคนไร้บ้านในบริเวณนี้มันน่าจะเป็นความจริงและพวกเขาก็ไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ว่าพวกเขานั้นถูกฆ่าและศพก็ถูกเก็บไว้ใต้น้ำมิกพยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอดแต่ดูเหมือนว่ามันก็จะไม่ทันเวลาเขาได้ขาดอากาศหายใจเสียชีวิตในตอนนั้นเองที่สมองของเขารู้สึกถึงภาพที่ซ้อนทับกันเขาเห็นเพียงแสงสว่างสีขาวก่อนที่เขาจะกลับมาอยู่ในสถานการณ์เดิมแต่ในครั้งนี้เขารู้แล้วว่าจะต้องเอาตัวรอดยังไงมิกสามารถขึ้นมาบนบกได้เขาได้เจอกับหนังสือพิมพ์ที่บอกว่าตัวเขาคือฆาตกรต่อเนื่องที่มีชื่อว่า The Bucket Butcher และยังเป็นผู้ต้องสงสัยที่จับตัวนักข่าวสาวแองเจล่าและอาจจะเป็นคนลงมือฆ่าบิลเพื่อนของเขาซึ่งแน่นอนว่านี่มันคือการเข้าใจผิดเขานั้นถูกกล่าวหาแต่เหมือนว่าทางตำรวจก็จะปักใจเชื่อไปแบบนั้นเพราะได้มีตำรวจบางส่วนและเจ้าหน้าที่ที่สวมเสื้อสีเหลืองได้พยายามเข้าจับกลุ่มมิกเขาได้หลบหนีจนมาถึงหน้าสำนักพิมพ์ซึ่งมันเป็นที่ทำงานของแองเจล่าเขาได้หาทางเอาหนังสือพิมพ์ฉบับวันนี้ออกมาจากตู้จำหน่ายได้ทำให้เขาได้รู้ว่าสุสานในเมืองนั้นตั้งอยู่ที่ไหนเขาจึงรีบมุ่งหน้าไปที่นั่นแต่เมื่อเขามาถึงเขาก็ต้องเจอกับความจริงที่น่าเจ็บปวดหลุมศพที่อยู่ตรงหน้าของเขาแม้ว่ามันจะมีนามสกุลคาร์เตอร์แต่มันก็ไม่ใช่จูดิธแม่ของเขาแต่มันคือหลุมศพของอเล็กคาร์เตอร์ลูกชายของเขาเองที่ได้เสียชีวิตไปเมื่อห้าปีที่แล้ววิญญาณของอเล็กได้ปรากฏขึ้นมาและพูดออกมาว่าพ่อนั้นทอดทิ้งเขาซึ่งเรื่องของอเล็กมันคือสิ่งที่มิกไม่อยากพบเจอมากที่สุดเขาพยายามปิดกั้นตัวเองจากเรื่องนี้จนถึงขั้นที่เขาหนีออกไปจากเมืองแต่การกลับมาในครั้งนี้มันทำให้เขาไม่อาจจะหนีไปไหนได้ด้วยความเศร้าและความเจ็บปวดเขาได้ทรุดตัวลงหน้าหลุมศพของลูกชาย ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วที่เขายังคงนอนอยู่ที่เดิมแต่ภรรยาของเขาซาร่าเธอรู้สึกแปลกใจที่เห็นมิกกลับมาที่เมืองแถมยังมานอนอยู่หน้าหลุมศพของลูกชายแต่ในเมื่อไหนๆเขาก็กลับมาที่นี่แล้วซาร่าจึงบังคับให้มิกไปเข้าร่วมงานศพแม่ของเขาเขาได้ยินฟังบาทหลวงกำลังกล่าวตามพิธีกรรมทางศาสนาโดยที่เขาก็ต้องฟังแอนนี่น้องสาวของเขาบ่นไปด้วยซึ่งจู่ๆเจ้าหน้าที่คนเดิมที่เคยไล่ล่าเขาก็ได้แอบเข้ามาในงานศพเขาได้เอาปืนมาจ่อมิกจากทางด้านหลังแต่แอนนี่ก็สามารถช่วยให้มิกหลบหนีไปได้ในขณะที่กำลังหนีจากตำรวจวิญญาณของอเล็กก็ได้โผล่มาอีกครั้งเขานำทางพ่อของเขาไปหลบซ่อนตัวในหลุมใต้สุสานซึ่งข้างล่างนั้นเขาต้องเจอกับปีศาจที่มีดวงตาเรืองแสงเขาพยายามหลบหนีจากมันแม้ว่าจะถูกฆ่าเสียชีวิตไปหลายครั้งแต่ด้วยคำแนะนำจากลูกชายมันทำให้เขาเริ่มรู้แล้วว่าเขาจะต้องทำยังไง ถึงจะรอดชีวิตไปได้แต่ความซวยของมิกมันก็ยังไม่จบลงแค่นี้เขาต้องหลบจากพวกเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กำลังจะตามลงมาเขาได้เข้าไปหลบในหลุมศพไกลๆแต่แล้วจู่ๆดินก็เกิดการถล่มส่งผลให้มิกติดอยู่ในโลงศพเขารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถช่วยเขาออกมาได้แต่สิ่งที่มันดูจะน่าผิดสังเกตสำหรับมิกมันก็คือชายคนหนึ่งที่โผล่มายืนจ้องมองเขาก่อนที่จะหายไปซึ่งเขาจำได้ว่าเขาเคยเจอชายคนนี้มาก่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่คนเดิมก็จะโผล่มาเขาได้เปิดเผยว่าเขาเป็นนักสืบที่มีชื่อว่าฮาร่าเขาเดินเข้ามาพร้อมกับนายตำรวจอีกคนซึ่งทั้งสองเชื่อว่ามิกก็คือฆาตกรต่อเนื่อง The Bucket Butcher ผู้ที่ลักพาตัวนักข่าวสาวและลงมือฆาตกรรมบิลรวมถึงคนไร้บ้านอีกหลายรายแม้ว่ามิกจะพยายามปฏิเสธและอธิบายเรื่องทั้งหมดถึงสิ่งที่เขาได้เจอมาแต่ทั้งสองก็ดูจะไม่เชื่อในระหว่างการถกเถียงกันอยู่นั้นนางพยาบาลก็จะคอยเข้ามาฉีดยาให้กับมิกอยู่เรื่อยๆแต่มิกสังเกตเห็นว่ายาที่นางพยาบาลฉีดให้เขามันน่าจะเป็นยาพิษนางพยาบาลพยายามที่จะฆ่าเขาซึ่งเขาก็ได้เสียชีวิตไปอยู่หลายครั้งกว่าจะสังเกตและเอาตัวรอดได้แต่เมื่อมีโอกาสนางพยาบาลก็ได้พยายามที่จะใช้หมอนเพื่อปิดปากฆ่ามิกซึ่งมิกก็สามารถเอาตัวรอดโดยการกดปุ่มฉุกเฉินเพื่อเรียกให้นักสืบฮาร่าเข้ามาขัดจังหวะแต่มันกลับกลายเป็นว่านายตำรวจอีกคนก็เป็นพวกเดียวกันกับนางพยาบาลเขาได้เข้ามาทุบนักสืบฮาร่าจากทางด้านหลังทั้งสองคนนั้นพยายามที่จะฆ่ามิกซึ่งสันนิษฐานว่าทั้งสองคนนี้อาจจะเป็นคนขององค์กรลึกลับที่กำลังตามล่าเขาและได้จับตัวเองเจล่าไปด้วยมิกได้แอบเก็บเข็มฉีดยามาจากนางพยาบาลก่อนที่เธอนั้นจะเดินออกจากห้องไปในวินาทีที่เขากำลังจะถูกฆ่าเขาได้ใช้ยาพิษฉีดไปที่นายตำรวจและสามารถเอาตัวรอดมาได้พร้อมกับการมาถึงของซาร่าส่วนนักสืบฮาร่าที่ได้สติตื่นขึ้นมาตอนนี้เขาก็ได้เข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วส่วนสาเหตุที่ซาร่าเดินทางมาหามิกที่โรงพยาบาลนั้นมันก็เป็นเพราะว่าตอนนี้น้องสาวของเขาแอนนี่ได้ถูกจับตัวไปไม่ว่าองค์กรที่เคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลังจะเป็นใครแต่พวกเขาก็น่าจะเป็นองค์กรที่ใหญ่มากๆและสามารถแทรกซึมอยู่ทุกที่ซึ่งมันก็คงเกี่ยวข้องกับทุกๆเรื่องที่มิกได้เจอมาเมื่อกลับมาที่บ้านของซาร่าก็ได้รู้ว่าแอนนี่พยายามตามสืบเรื่องราวของนักข่าวสาวเองเจล่านั่นทำให้มิกต้องตามรอยว่าแอนนี่ได้เจออะไรที่เกี่ยวข้องกับแองเจล่ากันแน่ซึ่งข้อมูลที่เขาได้มามันก็คือองค์กรที่มีชื่อว่า Trinity Biotech และผู้ก่อตั้งทั้งสามคน ดอกเตอร์กิเดียน รอส แม็กเวล โฮเดน และหญิงสาวอีกหนึ่งคน องค์กร Trinity อยู่เบื้องหลังการจับตัวคนไร้บ้านไปทำการทดลองและยังได้ส่งคนมาตามล่ามิกรวมถึงการจับตัวนักข่าวสาวอย่างเองเจล่าหรือว่าแอนนี่ไปด้วยมิกได้ตามรอยของแอนนี่จนพบกับรถของเธอ ที่ถูกจอดทิ้งไว้ในป่าชานเมือง แต่สิ่งที่เขาได้เจอมันกลับเป็นรังของ The Bucket Butcher ซึ่งตัวจริงของฆาตกรคนนี้ก็คือแม็กเวลโฮเดนหนึ่งในอดีตผู้ร่วมก่อตั้ง Trinity Biotech ในทีแรกมิกเข้าใจว่าที่นี่คือสถานที่หลบซ่อนของ Trinity แต่มันกลับไม่ใช่แบบนั้นมิกได้พลาดท่าและถูกแม็กเวลจับตัวไปขัง ซึ่งทางด้านแม็กเวลเขาก็เข้าใจว่ามิกก็คือคนของ Trinity จนถูกสอบสวนและเค้นความจริง แม้ว่าตัวเขาเองจะบอกว่าเขาไม่ใช่พวกเดียวกับ Trinity แต่แม็กเวลก็ดูจะไม่เชื่อ ประเด็นสำคัญในตอนนี้มันก็คือความจริงที่ออกมาจากปากของแม็กเวลเขาได้บอกว่าการเสียชีวิตของมิกและการย้อนกลับไปช่วงเวลาก่อนหน้านั้น มันคือความสามารถพิเศษหนึ่งที่ถูกเรียกว่า Phase Flip มันคือกลไกการป้องกันตัวตามธรรมชาติที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้กับหนึ่งในล้านของมนุษย์โลกเท่านั้น เขาได้ค้นพบความสามารถนี้พร้อมๆกับดอกเตอร์รอสแน่นอนว่าเขาก็ได้ทำการทดลองกับตัวของเขาเองด้วย แต่มันก็มีผลกระทบบางส่วนของคนที่อาจจะไม่ได้มีความสามารถนี้มาตั้งแต่แรก มันได้ส่งผลเลวร้ายต่อเขามาก ช่วงเวลาและความทรงจำบางส่วนของเขา มันได้ถูกสลับกันจนยุ่งเหยิงไปหมด และมันก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ส่งผลถึงสภาพจิตใจของเขาด้วย สุดท้ายเขาก็เลิกที่จะทำการทดลอง แต่สำหรับดอกเตอร์รอสเขากลับไม่หยุดเพียงแค่นั้น และกลายเป็นว่าแม็กเวลได้ถูกตามล่า และกล่าวหาว่าเป็นฆาตกร The Bucket Butcher ซึ่งตัวเขาเองก็ต้องหลบหนี และซ่อนตัวจากพวก Trinity ในขณะที่มิกถูกจับตัวอยู่ เขาก็ได้ยินเสียงของเหยื่ออีกคนที่น่าจะถูกจับตัวมาเช่นกัน ทั้งมิกและเหยื่อจากอีกห้องขังหนึ่ง พวกเขาได้ช่วยกันหาทางออก จนมิกสามารถหลุดจากการคุมขัง และช่วยเหลือชายคนนั้นไว้ได้ แต่พอเขาสังเกตดูดีๆแล้ว เขาจำได้ว่าชุดที่ชายคนนี้ใส่ มันคือชุดเจ้าหน้าที่จากทรินิตี้ที่เคยมาไล่ล่าเขา มิกจึงรีบเข้าไปฟาดชายคนนั้น จนเขาสลบไป แม็กเวลที่เห็นว่ามิกทำร้ายเจ้าหน้าที่ของทรินิตี้เขาจึงยอมเชื่อว่ามิกนั้นไม่ใช่คนของทรินิตี้จริงๆ และไม่นานหลังจากนั้น นักสืบฮาร่าก็ตามรอยมาจนเจอมิก ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดรวมถึงซาร่ารู้แล้วว่าศัตรูของพวกเขาก็คือทรินิตี้ทำให้แม็กเวลได้เสนอไอเดียว่าพวกเขาควรจะไปที่ศูนย์วิจัยใต้ดินของทรินิตี้ที่นั่นมันน่าจะมีอุปกรณ์และข้อมูลต่างๆที่จะทำให้มิกเข้าใจถึงพลัง Phase Flip และมันอาจจะเป็นสถานที่ที่พวกเขาจับตัวเอนนี่ไปด้วย มิก นักสืบฮาร่าและแม็กเวลได้เดินทางมาถึงเขตทะเลทรายที่น่าจะเป็นที่ตั้งของทรินิตี้ แต่ในระหว่างการหาทางลงไปยังศูนย์วิจัยใต้ดินของ Trinity แม็กเวลกลับขุดไปโดนซากของกับระเบิดทำให้เขาเสียชีวิตทันทีแต่นั่นมันก็เป็นการเปิดเส้นทางให้ทั้งสองสามารถลงไปยังศูนย์วิจัยใต้ดินได้มิกได้เจอกับแอนนี่และด็อกเตอร์รอสแต่ทว่าเรื่องราวมันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดทั้งแอนนี่และแองเจล่าไม่ได้ถูกจับตัวมาที่นี่สำหรับแอนนี่เธอทำงานให้กับ Trinity มาได้ปีหนึ่งแล้วส่วนแองเจล่าเธอก็แค่ถูกพาตัวมาที่นี่ไม่ได้มีการกักขังหรือบังคับใดๆทั้งสิ้นและอีกหนึ่งความจริงที่น่าตกใจมันก็คือเทปบันทึกที่ด็อกเตอร์รอสเอามาให้มิกได้ดูมันเป็นตัวเขาเมื่อห้าปีก่อนที่ได้ทำการตกลงกับด็อกเตอร์รอสว่าเขานั้นจะช่วยเหลือในการทำการทดลอง Phase Flip แม้ว่าเขาจะรู้ดีว่าในขั้นตอนของการทดลองความทรงจำบางส่วนของเขามันอาจจะหายไปการที่ด็อกเตอร์รอสพยายามส่งคนไปตามล่ามิกก็เพื่อที่จะพาเขากลับมาที่นี่ส่วนสิ่งต่างๆอย่างปีศาจที่เขาเห็นหรือว่าลูกชายของเขามันก็เป็นเพียงหนึ่งในผลกระทบหรือว่ามันเป็นเพียงภาพหลอนเท่านั้นด็อกเตอร์รอสบอกว่ามิกนั้นเข้าใจทุกอย่างผิดแม้แต่เอนนี่ก็ยังเข้าข้างด็อกเตอร์รอสซึ่งในเมื่อมิกไม่เชื่อในสิ่งที่เขาบอกเขาก็ได้เปิดโอกาสให้มิกได้สำรวจศูนย์วิจัยนี้อย่างเต็มที่เผื่อว่าเขาจะเข้าใจทุกอย่างมากขึ้นมิกได้เจอกับซันเจและด็อกเตอร์คลายสมาชิกอีกสองคนของ Trinity ที่คอยช่วยเหลือด็อกเตอร์รอสในการทำวิจัยเรื่อง Phase Flip ทางด้านของมิกตัวเขาเองก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่าด็อกเตอร์รอสนั้นจะเป็นคนดีมันต้องมีอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่เขาได้ปรึกษาเรื่องนี้กับนักสืบฮาร่าซึ่งเขาก็ได้ข้อแนะนำว่ามิกนั้นต้องไปหาให้เจอว่าจุดประสงค์ลึกๆของด็อกเตอร์รอสในการทำวิจัยเรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่แม้ว่าด็อกเตอร์รอสจะบอกกับมิกว่าเขามีจุดประสงค์ที่จะทำให้ความสามารถ Phase Flip เป็นสิ่งที่ส่งต่อไปสู่คนอื่นๆได้แต่ในความเป็นจริงแล้วการกระทำของเขามันเป็นการทำเพื่อโซเฟียรอสภรรยาของเขาที่ตอนนี้เธอนอนอาการโคม่าอยู่ในห้องลับหนึ่งของศูนย์วิจัยเนื่องจากว่าในอดีตมันได้มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นทำให้ด็อกเตอร์รอสอยากย้อนเวลากลับไปแต่สำหรับการ Phase Flip แบบปกติมันจะสามารถย้อนกลับไปได้เพียงช่วงเวลาสั้นๆนั่นทำให้ด็อกเตอร์รอสได้วางแผนเอาไว้อย่างแนบเนียนเขาได้มีการติดตั้งหน้ากากกันแก๊สพิษอยู่ในห้องพักทุกห้องเพื่อที่จะให้ทุกคนสวมมันเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินแต่ในหน้ากากเหล่านั้นมันกลับมีระบบแบบเดียวกันกับที่ใช้ในการ Phase Flip อยู่ด้วยแผนของด็อกเตอร์รอสคือการทำให้เตาปฏิกรณ์ระเบิดศูนย์วิจัยจะอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินและเมื่อทุกคนสวมหน้ากากเขาจะทำการ Phase Flip โดยใช้ทุกคนที่อยู่ในศูนย์วิจัยเป็นเหมือนพลังงานเพื่อให้เขานั้นย้อนเวลากลับไปได้ไกลมากกว่าปกติจนถึงช่วงเวลาที่เขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้แต่กว่าจะรู้ถึงแผนการของด็อกเตอร์รอสทุกอย่างก็ดูเหมือนจะสายไปแล้วเตาปฏิกรณ์เริ่มเกินความควบคุม มิกรีบแจ้งเรื่องนี้ให้ทุกคนรู้แอนนี่จึงได้เสนอไอเดียให้ใช้ตลับของเธอเสียบไปที่เครื่องสำหรับทำการ phase flip ซึ่งมันจะทำให้แผนการของดร.รอสล้มเหลวมิกได้เผชิญหน้ากับดร.รอสเขาพยายามเกลี้ยกล่อมให้มิกยอมใช้เครื่องพร้อมกับเขาเพื่อที่มิกจะได้ลืมทุกอย่างด้วยผลข้างเคียงของการยอมเป็นพลังงานให้กับตัวเขาซึ่งถ้ามิกยอมทำตามเขาก็จะสามารถลืมลูกชายของเขาได้และมันก็เป็นอดีตที่เขาอยากจะหนีมาโดยตลอดภาพได้ย้อนกลับไปในวันที่ลูกชายเขากำลังจะเสียชีวิตมิกได้เลือกที่จะเดินหนีออกมาจากครอบครัวของเขาด้วยความรู้สึกเจ็บปวดเขาหวังว่าสักวันเขาจะลืมเรื่องทั้งหมดนี้ซึ่งข้อเสนอของดร.รอสมันก็ทำให้มิกนั้นรู้สึกลังเลแต่ตอนนี้เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วเขาได้หยิบปืนขึ้นมาขู่ดร.รอสแต่สำหรับดร.รอสที่ตัวเขาเองก็มีความสามารถในการ phase flip เขาได้รู้หมดแล้วว่ามิกนั้นจะยิงมาทางไหนบ้างแถมตอนนี้เขาก็ได้กลายสภาพไปแล้วเป็นสิ่งที่น่าจะไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาและมันก็อาจจะเป็นผลกระทบจากการ phase flip หรือไม่เขาก็ทดลองอะไรบางอย่างกับตัวของเขาเองมิกได้ถูกดร.รอสโจมตีจนอยู่ในสภาพที่เคลื่อนไหวไม่ได้ในจังหวะที่ดร.รอสกำลังทำตามแผนของเขามิกก็ได้เห็นว่ารหัสที่เขากำลังใส่ลงไปที่เครื่องมันคือคำว่า Swansona Formosa หรือว่า Desert Pea มันทำให้เขานึกถึงตอนที่เขาได้เคยพูดคุยกับแม็กเวลเขาเริ่มประติดประต่อเรื่องราวได้ทันทีว่าในอดีตมันน่าจะมีการคบหากันของแม็กเวลและโซเฟียและนี่มันอาจจะเป็นสาเหตุที่ดร.รอสอยากย้อนกลับไปก่อนที่เรื่องพวกนี้มันจะเกิดขึ้นซึ่งมิกก็ใช้เรื่องนี้เพื่อพูดยั่วยุดร.รอสทำให้เขานั้นถูกฆ่าแต่ก่อนที่จะเสียชีวิตเขาก็สามารถ phase flip ได้ทันซึ่งการย้อนกลับมาของเขามันก็ยังไม่ไกลมากพอทำให้เขาต้องเสียชีวิตอีกหลายครั้งเพื่อที่เขานั้นจะนำรหัสที่ได้มาไปบอกกับดร.คลายเพื่อที่จะหยุดการระเบิดของเตาปฏิกรณ์และเมื่อถึงเวลาที่จะต้องเผชิญหน้ากับดร.รอสเขาก็ได้พยายามแสดงเหมือนกับว่าเขานั้นเห็นด้วยและจะยอมทำตามที่ดร.รอสบอกจนเมื่อถึงขั้นตอนสุดท้ายเครื่องก็ได้ถูกปิดการทำงานและด้วยความโมโหดร.รอสได้จับมิกโยนลงไปที่ชั้นล่างของศูนย์วิจัยภาพที่เขาได้เห็นใต้น้ำมันคล้ายกับภาพที่เขาได้เห็นในช่วงแรกที่มันเต็มไปด้วยศพโดยที่ความจริงแล้วศพพวกนี้มันก็คือรังของสัตว์ประหลาดเป็นสิ่งที่มาจากการทดลองของดร.รอสและมันก็ไม่ได้เป็นเพียงภาพหลอนเท่านั้นเพราะแม้แต่นักสืบฮาร่าก็ได้เห็นมันมาแล้วและมันยังได้ลงมือฆ่าซันเจไปด้วยทุกคนที่เหลือรอดพยายามหลบหนีขึ้นมาข้างบนโดยที่มิกก็ช่วยเหลือโซเฟียและพาเธอหนีมาด้วย ในตอนที่พวกเขากำลังขึ้นลิฟต์ขนส่งไปยังด้านบน ดร.รอสก็ได้โผล่มาขัดขวางเอาไว้ ในตอนนี้เขามีสภาพที่แทบจะไม่ใช่มนุษย์แล้ว เขาสามารถควบคุมฝูงผึ้งให้เข้าโจมตีใส่มิกได้ ซึ่งมิกก็ได้ใช้อุปกรณ์ อี เอ็ม พี ที่แม็กเวลได้ประดิษฐ์ขึ้น หลอกให้ดร.รอสใช้มัน ซึ่งผู้ที่ใช้อุปกรณ์นี้มันจะมีกระแสไฟบางส่วนวิ่งกลับเข้ามาหาผู้ใช้ ทำให้ดร.รอสล่วงลงมาด้านล่าง เขาได้บ่นถึงสิ่งประดิษฐ์ของแม็กเวลและพูดออกมาว่าเขาอยากจะฆ่าแม็กเวลในทุกๆไทม์ไลน์เพื่อไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ซึ่งสิ่งที่เขาพูดออกมานั้นโซเฟียที่อยู่ตรงนั้นก็ได้ยินด้วย เธอรู้สึกโกรธดร.รอสและใช้มีดแทงเขา ทั้งสองล่วงลงไปข้างล่าง ทุกคนสามารถรอดชีวิตมาได้ โดยมีซาร่านำเฮลิคอปเตอร์ขององค์กรที่เธอทำงานอยู่เข้ามาช่วยเหลือ เรื่องที่ดูเหมือนว่าจะจบ แต่ดร.รอสกลับยังมีชีวิตอยู่ เขาได้ยิงปืนใส่กลุ่มของมิก แต่ก็ถูกนักสืบฮาร่ายิงสวนกลับไป ทีแรกมิกคิดว่าดร.รอสยิงไม่โดนพวกเขา แต่กระสุนของดร.รอสมันกลับไปโดนซาร่า ภาพได้ตัดมาที่ซาร่านอนรักษาตัวในโรงพยาบาล เธอเห็นเพียงแอนนี่ที่นั่งเฝ้าเธออยู่ เธอคิดว่าหลังจากที่เรื่องทุกอย่างได้จบลง มิกก็คงจะหนีไปอีกครั้ง เหมือนที่ผ่านมาที่เขาพยายามหนีทุกปัญหา หรือทุกสิ่งที่เขาไม่อยากเผชิญหน้า แต่ในตอนนี้มิกได้เปลี่ยนไปแล้ว เขาไม่ใช่มิกคนเดิมที่เอาแต่หนีปัญหา เขาเลือกที่จะอยู่ที่นี่เพื่อเผชิญหน้ากับความจริง และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกม สิ่งที่เกมนี้ได้เล่ามาทั้งหมด มันได้สะท้อนถึงการ phase flip ที่แม้ว่าจะย้อนเวลาไปกี่ครั้ง แต่บางสิ่งบางอย่าง มันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และในบางความเป็นจริง เราก็ไม่อาจจะหันหนีไปจากมันได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกชายของมิก หรือจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับดร.รอสแม้ว่าเขาจะพยายามอย่างสุดความสามารถ จนได้เกิดเป็นเหตุการณ์ความวุ่นวายทั้งหมด แต่สุดท้ายแล้ว มันก็ไม่อาจจะเปลี่ยนความจริง ที่โซเฟียนั้นไม่ได้เลือกเขา และไม่ว่าเขาจะ phase flip ไปอีกกี่พันครั้ง หรือไม่ว่าจะเป็นเส้นเวลาไหนก็ตาม ความจริงของเรื่องราวทั้งหมด มันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณสมาชิกช่องที่สนับสนุน และร่วมกันเป็น supporter ของช่อง รวมถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกม The Drifter ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ